ร้อย
เก็บยังไงวะยังไงวะ
อ่ะเก็บยังไงเอ่ย
เฮ้ยมันไม่ขึ้น
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเกมโชว์คิงยนเกมโชว์ที่มีการชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่าห้าร้อยบาทเกมโชว์ของเรานะครับผมก็จะแบ่งเป็นสี่เกมด้วยกันนะครับผมโดยเกมแรกที่จะเริ่มกันก็คือเกมแคมป์หรรษากติกาเกมก็จะมีดังนี้
กติกาเกมแคมป์หรรษา เราจะมีผู้เข้าแข่งขันสองทีมคือทีม White และทีม Blue แต่ละทีมมีเงินรางวัลอยู่แล้วห้าร้อยบาทถ้าแพ้จะโดนหักหนึ่งร้อยบาทผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำการจัดอุปกรณ์แคมปิ้งให้ตรงตามภาพที่ทีมงานกำหนดทีมไหนทำเวลาดีกว่ารับไปเลยหนึ่งคะแนนเมื่อจัดเสร็จก็ต้องเก็บให้ตรงตามภาพที่ทีมงานกำหนดถ้าทำเวลาดีก็รับไปอีกหนึ่งคะแนนโดยเราจะมีคะแนนความเป๊ะให้สิบคะแนนถ้าผิดหักจุดละหนึ่งคะแนนทีมไหนทำคะแนนได้เยอะกว่าทีมนั้นชนะไปเลยจ้าสู้ๆนะอีอี
ครับผมแล้วก็ขอเชิญผู้แข่งขันทั้งสองทีมเลยครับผมขอถามความพร้อมก่อนเป็นไงบ้าง
พร้อมค่ะสู้ตายเพื่อเงินรางวัล
อ่าคุณจูน
เพื่อเงินค่ะ
มีอะไรบัฟทีมบูไหมอ่ะ
ระวังไว้ให้ดี
นี่ขอน้องเอม่าก่อนดีกว่า
เออไม่พูดเยอะรอดูค่ะ
อ่าคุณกี้คุณกี้
เงินรางวัลต้องเป็นของเราครับผม
เออนี่เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าทีมเนี้ยเห็นใครเป็นจุดอ่อน
เอ็มมา
ตอบไปเสียงเดียวเลยครับมีแต่คนเห็นน้องเอมม่าเป็นจุดอ่อนและทีมเนี้ยใครเป็นจุดอ่อน
อุ้มเลยครับอุ้ม
อ่าใครจะได้แข่งก่อนอ่ะเรามาปล่อยชุบกันดีกว่าขอตัวแทนครับผมเลือกอุ้มเลือกว่าใครจะให้ใครก่อน
เราเนาะเราก่อนเล่นก่อน
อ่า แต่แต่ว่าทีมที่ทีมที่ได้เล่นหลังเนี่ยต้องเดินกลับไปออฟฟิศนะ
ให้รอตรงนี้ไม่งั้น
รอไม่ได้ไม่งั้นเห็นมาแล้วให้ทีมไว้ได้เริ่มก่อนเลยดีกว่าครับผมมาเริ่มเลยอยู่กับผู้เข้าแข่งขันทีมไว้กันแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ดูกระปี้กระเป๋ากันมากเลยนะทั้งสองคนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะดูได้แค่สามสิบวินะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้จับเวลาเลยให้คุณอุ้มกับคุณจูนเริ่มดูก่อนเลยนะครับผมอ่ะเริ่มจับเวลาเลย ดูรูปเมื่อกี้เป็นเวลาสามสิบวิแล้วนะครับผมขอสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเริ่มคิดว่าไงบ้างจำรายละเอียดได้เยอะมากน้อยขนาดไหนครับคุณอุ้ม
ก็ได้อยู่นะ แต่กางเต็นท์นี่ดิ
แบ่งแบ่งแบ่งกัน
แต่กางเต็นท์นี่ดิ
แบ่งกันจำยังไงเมื่อกี้แบ่งกันจำยังไง
ช่วยกันจำ
ใช่ช่วยกันจำ
อ๋อช่วยกันจำนะเดี๋ยวจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมห้าสี่สามสองเริ่มครับมาจับเวลามาเอาแล้วครับผมตอนนี้ทีมไว้
โดนแกง
มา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  มาครับผมเมื่อกี้แบ่งกันจำยังไงเอ่ยมาผมว่านี่จะยากตอนกลางเต็นท์นะใช่ไหม
จะหนักปะเนี่ย ใช่ใช่
น่าจะยากตอนกลางเต็นท์นะครับ
คือเต็นท์น่ะกางไม่เป็นเลย
อ่าไม่เคยมีประสบการณ์การกางเต็นท์นะครับอ่า
อ๋อมันเป็นแบบว่าเปิดปุ๊บแล้วมันเด้งออกมาเลยหรือเปล่า
อ่าไม่รู้ไม่รู้ต้องลอง
ไม่อ่ะ
เราเออเราต้อง
เริ่มจากกางเต็นท์ก่อนนะครับ
ต้องเริ่มจาก
จำจำกันได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย
ก็ ก็ประมาณนึง
อ่า
ประมาณนึงแหละคิดว่าคิดว่าตัวเองจำได้
ได้
ทำไมในรูปดูโตมันใหญ่วะ ใช่โต๊ะอันนี้ปะเนี่ย
<laughs>
ก็ประมาณนึงก็ประมาณนึง
ไม่รู้
เดี๋ยวในดูในนั้นดิ
ไม่รู้
เฮ้ยหรืออยู่ในกระเป๋า
โอ้โห
ตอนนี้มโนกันไปเรื่อยแล้วอะ
หนูว่ามันไม่ใช่โต๊ะคิตตี้
อย่าภาพขึ้นมาเลยว่าโต๊ะถูกหรือเปล่า
ใช่มันไม่ใช่โต๊ะคิตตี้หนูว่ามันยาวกว่านี้เว้ย
เอออยู่ในนี้แน่เลยนะเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่โต๊ะคิตตี้ อ๋อมีถึงขั้นขนาดไปเปิดรถแล้วนะครับผม เปิดรถแล้วคิดว่าซ่อนของอะไรไว้นะครับผม
เฮ้ยโต๊ะอยู่ไหนก็ประมาณนึง
อยู่นี่ปะเนี่ยหรือว่าโต๊ะอันนั้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ยเสียเวลากับโต๊ะเนี่ยกี่นาทีแล้ว
เออคืองง
ถ้าโอเคบอกหยุดเลยนะเวลาหยุดเลยตอนนี้กี่นาทีแล้ว
หยุด
อ่ะทีมไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่ามั่นใจประมาณไหน
ก็ประมาณนึง
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้พูดกันเรื่องตอนเดี๋ยวเรามาเริ่มนับจากซ้ายไปก่อนเลยดีกว่าอ่ารูปซ้ายนะ เก้าอี้ได้นะแต่ว่า แต่ว่ากระเป๋าสีชมพูเนี่ยต้องไปอยู่ด้านหลังนะต้องต้องอยู่ด้านหลังกล่องนะอันนี้โดนอันนี้ถือว่าโดนหักหนึ่งคะแนนใช่ไหมอ่ะโดนหักหนึ่งคะแนนแล้วนะครับผมเสื่อไม่มี สองคะแนนนะครับผมส่วนข้าวของบน โต๊ะนี้นะอันนี้ขาดกระทะไป
ก็เอากระทะออกมา
ขาด
เอาไหนกระทะนี่
กระทะอยู่ในนี้ กระทะอยู่ในกล่องนะครับผมหักคะแนนไปหักคะแนนไปหนึ่งหักไปสามแล้วผมไล่มาเรื่อยๆตึ๊ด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 เก้าอี้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับผมวางถูกต้องกระเป๋าถูกต้องนะครับผมข้างในถูกต้องทีมนี้นะครับผมเกมแรกโดนหักไปสามคะแนนตอนนี้เหลือเจ็ดคะแนนนะครับผมอ่าต่อไปก็ต้องเอาเก็บพวกนี้ขึ้นไปข้างบนให้หมด
สาม เออ
นะครับผมถ้าทำได้ก็จะได้เจ็ดคะแนนเต็มนะถ้าทำเรียงถูกหมดทุกอย่างแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือจะโดนหัก อย่างจุดละหนึ่งคะแนนเหมือนเดิมนะครับ
ต้องมีให้ดูรูปอะไรอีกไหมดูดู
ให้ดูรูปให้ดูรูปมาเดี๋ยวเริ่มดูรูปกันเลยดีกว่าครับ มาจำรายละเอียดมากน้อยขนาดไหนแบ่งแบ่งกันจำยังไงแบ่งกันจำยังไงก่อน
มาก ช่วยกันจำเหมือนเดิม
ช่วยกันจำเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมที่เมื่อกี้หาโต๊ะกันหาโต๊ะกันบอกว่าให้โต๊ะนี้นะมาพร้อมยังพร้อมยัง
อ๋อค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ จับเวลาเลยครับอ่ามาแล้วมาแล้วครับผม
เก้าอี้พับ
อะไรอยู่ตรงไหน คือวางตำแหน่งเนี่ยไม่น่ายากใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
วางตำแหน่งอะไม่ยากแต่เก็บของอะดิ
วางอะไม่ยากแต่ว่าเก็บ
การพับน่าจะยากนะครับผมแหม
เก็บเก็บอันเดิมที่ตัวเองทำ
โคตรยาก
ผู้เข้าแข่งขันเราแต่งหน้ามาสเปะเลยตอนนี้เหงื่อเยิ้มไปหมดแล้วนะครับผมโอ้โห อ่ามาเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วครับผม
เก็บยังไง
ยังไง อันนี้รู้หรือเปล่าว่าได้เงินรางวัลร้อยนึงแต่ถ้าเกิดเต็นท์พังก็โดนหักหกร้อย
จริงเหรอ
ถ้าเต็นท์พังก็โดนหักหกร้อย
เก็บยังไงวะ
เก็บยังไงเอ่ย
Throw a little something like this.
เนี่ย
เฮ้ย
ถุงใส่มันอยู่ข้างในปะ ดูคลิปดูคลิปรีวิวเก็บเต็นท์กันแล้วอ่ะ อ่า ผมเขาพับง่ายเนาะ
ยังไงวะ
แต่มันก็เอาสีดำเข้าไป ก็เอาพื้นเข้าไปก่อนเออ
โอ้โห
Throw a little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up the boyfriend and booger. Don't know me, then look I be in the clouds, pool full of Henny, I drink and I drown.
เอาใส่รถก่อนเดี๋ยวเรามาดูคะแนนความเป๊ะ
เอาใส่ เดี๋ยวมันมันต้องจับไว้ไม่งั้นมันดีด
ก่อนนะขอดูก่อน
ตรงนี้ด้วยมันอยู่ตรงนี้ ใส่รถยังไงไม่ได้ ใส่รถไม่ได้ด้วยประเด็น ก็คือถ้าเก็บเต็นท์ได้อันนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ไง
ใช่ เออมันต้องเก็บเต็นท์ได้ไงมันเก็บไม่ได้ไงเต็นท์อะ
มันยัดไม่ได้ด้วยประเด็น
อ่าวางไว้วางไว้แล้วเรามาเช็คคะแนนกันก็ได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคิดว่าคะแนนที่ได้เนี่ยได้เท่าไหร่เอ่ย
หก
เหลือหกเหรอทำไมอ่ะทำไมคิดว่าหก
หักหักเต็นท์อันเดียว
แต่คิดว่าทุกอย่างเป๊ะใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามาดูกันดีกว่าว่าทุกอย่างจะเป๊ะไหมนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คก่อนเช็คจากรูปเลยนะครับผม
เป๊ะ คือถ้าเต็นท์มันพับได้มันก็จะยัดเข้าไปข้างในได้แล้วมันทุกอย่างมันจะเป๊ะเว้ย
อ๋อโอเคลองดูกล่องนะอยู่ตรงหนับตำแหน่งที่ถูกต้องนี่นะครับถูกต้องกระเป๋าถูกต้อง ไอ้ที่เราไม่เห็นเนี่ยก็ได้นะเพราะว่าโอเคได้ได้ได้
กระเป๋าอันนี้ถูก
ได้แล้วกันขอดูฝั่งนี้หน่อย
เนี่ยไอ้ขาเก้าอี้อยู่ตรงนี้
อ๋อขาเก้าอี้อยู่ตรงนี้นะครับ
ถูก
อ่ะ กล้องเห็นไหม ขาเก้าอี้อยู่ตรงนี้นะครับผมถูกถูกหมดเลยแต่ว่าเต็นท์
ยกเว้นเต็นท์
แต่ว่าเต็นท์นะครับผม เก็บกันไม่ได้เก็บ
โคตรยาก
เก็บไม่ได
คิดว่าทีมมันจะเก็บได้ไหมเดี๋ยวอยู่ตรงไหนนี้คิดว่าทีมมันจะเก็บได้
้ ไม่แน่ใจ
อาจจะอาจจะได้เพราะเขาอะไปเที่ยวกันบ่อย
อ่ะ แต่ว่ามันเป็นเต็นท์สปริงไง
พี่กี้เก็บ
เออ
พี่กี้เก็บเต็นท์เก่งมากบอกเลยนะครับผมพอพี่กี้ไป
จริงแต่พี่กิฟต์น่าจะได้อาจจะได้
ใช่ เที่ยวบ่อยก็ทีมนี้นะครับผมได้ไปหกคะแนน จบไปแล้วกับทีมไว้นะครับผมเป็นไง isuzu MU-X ของเราเก็บของได้เยอะไหมคิดว่า
เยอะจริงๆเก็บได้เยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
เยอะ
จริงๆเก็บ
ยัดอย่างอื่นได้อีก
จริงๆเก็บได้เยอะกว่านี้นะถ้าเต็นท์ถ้าเต็นท์เก็บแบบเป็นระเบียบนะ
เออ ถ้าเต็นท์เก็บได้อะ
เก็บได้เยอะกว่านี้อีกนะที่จริงอ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูทีม blue กันเลยดีกว่าครับว่าทีม blue เนี่ยจะทำคะแนนแซงทีม white หรือว่าน้อยกว่าทีม white อ่ะไปดูกันเลย
ไป
นะครับผมต่อไปก็ขอพบกับทีม blue มาผู้เข้าแข่งขันทีม blue ดู alert มากบอกเลยมีคะแนนสิบคะแนนคิดว่าทีม white จะได้กี่คะแนน อ่ะ
เอาสามพอ
สามคะแนนคุณเอม่าคิดว่าทีม white ได้กี่คะแนน
สอง
โอ้โหดูถูกอ่ะดูถูกอ่ะอ่ะแล้วตัวเองเต็มสิบได้เท่าไหร่
สิบเอ็ดครับ
โอ้โห โคตรวัดใจอ่ะได้เท่าไหร่
ร้อยไปเลยร้อยไปเลย
โอ้โห เกมที่เราจะเล่นนะครับผมกติกาคงรู้กันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะมีสามสิบวินาทีนะครับผมในการดูรูปแล้วจัดของตามรูปนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะมาดู เอาแบ่งกันจำอย่างไงดีกว่าขอพูดแบ่งการทำงานก่อน
ครับผมจะจำฝั่งฝั่งซ้ายเอ็มมาจำฝั่งขวา
ไม่ อ่า
ใช่
ฝั่งนี่ต้องถามจุดอ่อนเลยมีแต่คนบอกว่าคนนี้คือจุดอ่อนฝั่งขวาเนี่ยจำได้ไหม
ได้สิ
จำได้ใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วนะเราจะนับหลังนะห้า สี่สามสองหนึ่งเริ่มมามาครับมาครับ มาครับผมมาครับโอ้โหนี่
เร็วสิ
โอ้ดูดังเอาเต็ม
มัน เฮ้ยมันไม่ขึ้น
ต้องบอกก่อนว่า MU-X ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับผมมีเซ็นเซอร์นะถ้าหยุดตรงไหนคือหยุดตรงนั้นนะครับมาเริ่มแล้ว เป็นไงทีมนี้มีปูเสือด้วยเป็นไง โอ้โหเราพ่อปะล่ะอ่ะต้องถามพี่กี้เลยเมื่อกี้ทีมนั้นกลัวพี่กี้มากในการกางเต็นท์เต็นท์อย่างนี้เคยกางไหม
ครับ เคยครับ
โอ้โหเป็นไงในการเก็บเต็นท์เนี่ยเป็นไงเก็บเป็นปะ
เคยเรียนเป็นครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออคุณเอมม่าทำอะไรบ้างเนี่ยหน้าที่ของคุณเนี่ย
นี่ไง
อ๋อขนของลงอย่างเดียวให้พี่กี้เก็บให้นะครับผมขนของลงอย่างเดียว
อันนี้เปิดเลย
ดูพี่กี้ด้วยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเต็นท์น้องขาด โอ้โหดูคนนี้ ทีนี้ดูกระปี้กระเป๋ามากเลยนะแต่งตัวมันเหมือนจะไปเดินพารากอนอะแต่ว่าดูการกางเต็นท์ เก่งมากอะดูดิดูคนนี้ยัง <laughs> ตัดภาพมาที่
เอ็มม่าเอ็มม่า
ตัดภาพมาที่คนนี้ครับตัดภาพมาที่คนนี้
เฮ้ยอันนี้มีปะเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือไม่มีอะไรใช่ปะ
โอ้โห ดู สมกับที่เป็น
แล้วไอ้เขียวๆอ่ะ
อะไรอะไรหาอะไร
อ๋อของอยู่ในนี้เหรอเขียว
ไม่รู้หาสิพี่ไม่รู้พี่ช่วยไม่ได้
ๆอุ้ย
อ่า อ่าครับผม อ่ารู้ตำแหน่งการวางไหลมาก
เออ
จำได้ไหม
ได้สิได้สิเออ
จำได้ไหม ไม่รู้พี่ไม่รู้หันให้ถูกด้วยนะหันให้ถูกด้วยนะตำแหน่งการวางอะครับผม
โอ้พี่กี้บอกให้ดูรูปนี้ก่อนร้อยไปเลยร้อยไปเลย
แต่ หยุดหยุดหยุดครับ
เออหยุดหยุด
ทำเวลาไปทั้งหมด
โอ้
สี่นาทีสิบเอ็ดวินะครับผมมา
ก่อนนะ
มาครับผมก็ผ่านไปแล้วกับทีมบลูนะครับผมอ่ามีความมั่นใจขนาดไหนบ้าง เมื่อกี้เมื่อกี้จากที่พี่กี้ให้สิบเอ็ดคะแนนตอนนี้คิดว่าตัวเองกี่คะแนน
เอา
เออ
เอาผ่านก็พอแล้วแปดก็พอครับ
แปดเลยเหรอ
อ่าแปดก็พอแล้ว
คุณเอมม่าร้อยคะแนนของคุณเอมม่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตามนั้น ร้อยไปเลย
ตามเป้าที่เห็นเลยครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเช็คเป็นข้อๆไปนะเดี๋ยวเราเช็คเป็นข้อๆไปมาเริ่มเลยครับผมเก้าอี้ ถูกไหมไม่ถูกไม่ถูก
ถูก บอกให้จำซ้าย
อ้าว
โดนหักหนึ่งคะแนนเก้าอี้หนึ่งคะแนนนะครับผมเสื่อหนึ่งคะแนนอันนี้ถือว่าวางถูกนะกระเป๋าผิดนะครับผมโดนหักไปสามคะแนนแล้วนะครับผมกระเป๋าสีลูกพีชนะสี่คะแนนเครื่องซุปเปอร์แวร์นะครับผมอันนี้ต้องอยู่ข้างบนนี้เนาะ
อ้าว ต่อดู
อันนี้ต้องอยู่บนนี้
โอ้อันนี้ยากอ่ะ
ต้องวางตรงนี้นะครับผมอันนี้ห้าแล้วส่วนอันนี้อันนี้ก็ต้องอยู่ข้างหลังอันนี้นะครับหกแล้วกระทะต้องอยู่บนนี้ด้วยเจ็ดคะแนนอ่ะทีมนี้นะครับผมจากคะแนนเต็มร้อยของเอมม่า
ร้อยไปเลยร้อยไปเลย
ตอนนี้คะแนนทั้งหมดเหลือสี่คะแนนนะครับผม สี่คะแนนแล้วมาดูกันว่าตอนเก็บอะจะเหลือกี่คะแนน เมื่อกี้ทีมทีมไว้เนี่ยใบ้ให้ก่อนว่าตอนกลางเนี่ยทำคะแนนไว้ดีพอสมควรแต่ตอนเก็บเนี่ยก็ทุลักทุเลพอสมควรเขากลัวคุณกี้มากในการเก็บเต็นท์ เขาบอกว่าคุณกี้เนี่ยเที่ยวบ่อยมาดูกันว่าจะชนะในการเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ MU-X ได้หรือไม่เริ่มครับ เมื่อกี้ขอถามเหมือนเดิมความมั่นใจสี่คะแนนเนี่ยคิดว่าตอนเก็บจะเหลือกันกี่คะแนน
ก็เท่าเดิมเหลือสี่เท่าเดิม
เท่าเดิมผมชอบความมั่นใจของเดียวมากมากเลยนะครับผมพร้อมกันหรือยัง
พร้อม
พร้อมกันหรือยังเดี๋ยวลืม
เร็ว
มา
พูดมากจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมา
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมา โอ้ตอนนี้ มีการเก็บเต็นท์ของเขาด้วย นี่เป็นไง คนนี้ที่หลายๆคนกลัวนะครับผมเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว หนึ่งนาทีครึ่งถือว่าเร็วมากถือว่าเร็วมากถือว่าเร็วมาก
Said we should hook up the boyfriend and booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds, pool full of Henny, I
ทำไปเล่นไปนะครับผม อะไรนะอ๋อมีคนใบ้มีคนใบ้ตอนแรกบอกถูกแล้ว
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then
ตอนนี้คุณกี้เก็บมาเรื่อยๆถึงตรงนี้แล้วนะ อ่า อ่าเฮ้ยเป็นไงเป็นไง มาถูกทางยัง มาถูกทางแล้วนะ
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
เป็นไงบ้างดูจากการทำของสองคนนั้นแหละครับเป็นไงบ้าง
โอ้ย โอ้อย่างเงี้ย เราชนะแน่นอน
เอ อเป็นไงแต่เรายังไม่บอกเวลานะยังไม่บอกเวลานะครับผมว่าทีมของอ่าคุณอุ้มกับคุณจูเนี่ยทำเวลาไปเท่าไหร่เรายังไม่บอกนะคะแนนก็ยังไม่บอกเพราะเอมม่ามั่นใจคะแนนมากเลยว่าเอมม่าได้ร้อยคะแนน
ใช่ ร้อยไปเลยร้อยไปเลย
โอเค
หยุด
หยุดไหมหยุดโอเคหยุดโอเคทำเวลาไปได้เท่าไหร่เอ่ย
หยุด เจ็ดนาทีหกวิ
เจ็ดนาทีหกวินะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการที่ทีมบูเนี่ยเอาของขึ้นรถนะครับผมขอถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก
เป็นไง มั่นใจไหมมั่นใจไหมมั่นใจไหมก่อน
มั่นใจมั่นใจตั้งแต่แรกแล้ว
จากจาก มั่นใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับคุณกี้เหมือนกัน
มั่นใจครับ
หอบมากนะหอบมากนะคุณกี้เดี๋ยวเช็คคะแนนกันก่อนดีกว่าว่าได้คะแนนกี่คะแนนเริ่มจากลังนะผ่านครับลังสองผ่านกระเป๋าผ่าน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 โอ้โหผ่าน บอกเลยว่าผ่าน สี่คะแนนไม่โดนหักจากการเก็บเต็นท์นี่บอกเลยว่า ใบ้นิดนึงทีมที่แล้วเก็บเต็นท์ไม่ได้คะแนนเต็นท์เนี่ยโดนหักเก็บไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเราคิดว่าสี่คะแนนเนี่ย พอไหมกับที่ชนะทีมฝั่งตรงข้าม
คือพอ
พอคือพอก็คือนี่เราถูกต้องหมดแน่
อ่าถูกต้องหมดแน่
อ่าเราไม่โดนหัก
ก็คือมั่นใจตั้งแต่แรก
อ่า
เอาก็เอามั่นใจแต่แรกแล้วความมั่นใจนั้นยังอยู่นะครับผมอ่ะครับผมแล้วก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม้
เย
ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วเป็นเอกฉันท์นะครับผมเป็นเอกฉันท์
ว้าว
ต้องบอกก่อนว่าคะแนนเวลาเนี่ยถ้าเกิดอาสมมติเวลาทีมบูทำได้น้อยกว่าก็จะได้บวกหนึ่งใบนะครับผมสองรอบก็จะเป็นบวกสองนะครับผมเข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะโอเคครับผมอ่ะเราเริ่มจากคะแนนเวลาก่อนเลยดีกว่าคะแนนเวลานะครับผมสองรอบผู้ชนะเวลาได้แก่ทีม
เดี๋ยว เดี๋ยวแพ้
บูครับผม อ่าโอเค ส่วนคะแนนความเป๊ะทีมที่ชนะความเป๊ะได้แก่ทีมสี
สี่
ขาวครับผม และทีมที่ชนะ ในวันนี้ได้แก่ทีม
ทีม ไป
ไว้ครับผม ผลคะแนนผมตามนี้เลยครับผมเวลานะครับผมทีมฟ้าชนะไปสองก็คือทำเวลาได้ดีกว่าทั้งตอนเอาลงแล้วก็ตอนเอาขึ้นนะครับผมได้ไปสองคะแนนนะแต่ความเป๊ะเนี่ยทีมขาวเนี่ยได้ไปถึงเจ็ดคะแนนเลยนะครับถึงเวลาจะแพ้แต่ว่าความเป๊ะอ่ะโดนหักไปแค่สามคะแนนอ่ะแล้วผลรวมก็คือทีมฟ้าเวลาบวกกับความเป๊ะสี่กับสองบวกกันเป็นหกนะครับผมส่วนทีมขาวเนี่ยได้เจ็ดคะแนนจากความเป๊ะนะครับผมก็ชนะไปหนึ่งคะแนนโอ้เฉียดฉิว
โอ้ ย
เรียกได้ว่าเฉียดฉิวเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ายังเหลืออีกสามเกมที่ทีมบูจะมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้นะครับผมขอถามเดี๋ยวก่อนขอถามความรู้สึกคนชนะก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างสองคนเลย
ก็รู้อยู่แล้วอ่ะว่าต้องชนะ
เออ
ก็ประมาณนึง
ขอถามความรู้สึกของคนที่ให้สิบคะแนนกับร้อยคะแนนหน่อยครับผม
เกมต่อไปเราต้องชนะเกมต่อไปเราไม่โดนล้าง
ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดี ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีแต่เออคะแนนเดียว
คะแนนเดียวเอง
คะแนนเดียวเองเออ
เอง คะแนนเดียวเองนะครับผม
ไอ้บ้าแหละ
พี่แหละ เขาด่ากันแล้ว
อ่า ด่ากันแล้ว เดี๋ยวขอฝากไว้นิดนึง ดีกว่าเกี่ยวกับ m ิ X ของเรานะครับผมอ่าปกติคุณกี้เนี่ยชอบไปเที่ยวกางเต็นท์ m ิ X เนี่ยตอบโจทย์ในพวกแคมปิ้งไหม
ก็เป็นรถยกสูงครับแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์สามารถบรรทุกคนได้หลายคนแล้วก็
อืม อ่า
บรรทุกของได้ เยอะครับผมแล้วก็สามารถบุกได้ไปในทุกๆที่
เยอะ อ่า ก็วันนี้เรามาเล่นเกมเขาเรียกว่าอะไรมาเล่นโชว์ให้เลย ให้ดูเลยว่าการเก็บเต็นท์อ่า
เก็บของ
หรือว่าการเอาของลงนู่นนี่นั่น ความสมบุกสมบันของรถ MU-X เนี่ย
อืม
เป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับผมว่าของที่เราเอามาเนี่ยเยอะจริง ๆ เยอะ
จริงๆ เก็บได้เยอะกว่านี้ด้วยนะ
จริงๆเก็บได้เยอะกว่านี้ครับผมแต่ว่าทางทีมพ็อปเราก็หามาได้ประมาณนี้ ถ้าเยอะกว่านี้มันก็จะใช้เวลานานเหนื่อยกว่านี้เหนื่อยกว่านี้แค่นี้ก็เหนื่อยกันแล้วนะครับผมก็แต่ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวแบบเจาะจงลึกๆเลยนะครับผมทางเซลล์เราก็มีการรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็
ก็จะเหนื่อยกว่านี้
ทีมไว้และทีมบูรวมทั้งผมด้วยก็ขอตัวลาไปก่อนกับคิงยนต์เกมโชว์พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ร้อยไปเลย